แรก แฟนๆนิดนึงค่ะ
อ๋อครับผมก็ เรารู้สึกว่าไม่ได้เจอแฟนๆเยอะๆแบบนี้มาสักพักหนึ่งแล้วครับเพราะว่าด้วย
2 เดือนเนาะ2 เดือนได้แล้วหนู
อืมใช่ครับเพราะว่าไปต่างประเทศมาแล้วก็เดี๋ยวจะมีงานอีกแล้วก็เพิ่งติดโควิดไปด้วยครับก็วันนี้มางานก็สนุกมากๆเลยครับได้มาร้องเพลงที่เมกาบางนาครับ
ใช่ต้องขอบคุณทางเมกาบางนานะครับที่เชิญพวกเรามานะครับผมแล้วก็ เจอพี่ไลออนด้วยโบกี้ไลออนด้วยนะครับผมก็โอ้โหร้องเพลงเพราะมากมาฟังแบบจังครั้งแรกก็รู้สึกประทับใจมาก
พี่โบกี้ไลอ้อน ใช่ครับร้องเพลงเพราะ
ใช่ตอนนี้หนูอยากร้องเพลงเลยนี่มีไมค์หลายตัวเลยหนูร้องได้เลย
หยิบมาร้องสักอันหนึ่งได้ไหมครับ
<laughs>
เป็นไงคะแฟนคลับยังเหนียวแน่นเหมือนเดิมเลยขนาดไม่ได้ออกงานมาสักพักแล้ว
อะไรนะครับ
แฟนคลับยังเหนียวแน่นเหมือนเดิมเลยขนาดไม่ได้ออกงาน
อ๋อ ก็
เหนียวแน่นกลมเกลียวเป็นหนึ่งเดียว
<chuckles> ดีใจที่ทุกคนมาหากันเยอะขนาดนี้ครับ
<laughs> ครับ ใช่ไม่ได้เจอทุกคนนานมากเหมือนกันคิดถึงทุกคนมากเหมือนวันนี้ก็ได้รับแรงแบบกำลังใจ passion ไปรอยยิ้มแลกรอยยิ้มให้กันไปแบบเหมือนแบบไม่ได้ออกงานมานานมากยังแอบรู้สึกแบบเกรงๆอยู่เลยเหมือนกัน
ใช่ครับ ทุกคนก็น่ารักเหมือนเดิมครับแต่ว่าผมก็แอบเกร็งนิดหน่อยครับเพราะว่าห่างหายไปจาก การ
ใช่
แบบนี้นานพอสมควร
เห็นว่าเขาดาวก็มีคอนเสิร์ตด้วยทั้งคู่
โอ้ยไม่ถึงคอนเสิร์ตเลย
เขาดาว
ก็มีครับมีเขาดาวครับผมก็ไปดูกันว่า จะมีกิจกรรมอะไรร้องเพลงอะไรนะครับผมวันที่31
อืมครับ
ล่าสุดติดโควิดทั้งคู่เลยเป็นไงคะที่แรกให้กำลังใจเขาตอนหลังมาติดเหมือนกัน
<laughs>
ใช่ครับติดตามๆกันมาเลยครับ
ดีแล้วจะได้แบบว่า พักผ่อนอยู่ด้วยกัน
อืม
ไม่ใช่อยู่ด้วยกันหมายถึงว่าพักผ่อนด้วยกันพักผ่อนด้วยกันนะครับผมก็
<chuckles> ใช่
อาการดีขึ้นแล้วครับไม่ต้องเป็นห่วงครับผมก็เดี๋ยวจะรักษาตัวให้ดีที่สุดครับ
ใช่ครับช่วงนี้ก็ตอนแรกๆที่เพิ่งหายผมก็รู้สึกว่าเสียงก็
ใช่
ยังไม่ค่อยเหมือนเดิมครับแต่ว่าช่วงนี้รู้สึกว่าจะเริ่มกลับมาดีขึ้นเรื่อยๆแล้วครับ
และดูแลกันและกันยังไงบ้างตอนไม่สบายทั้งคู่เลย
ดูแลกันแล้วกัน ครั้งนี้แม่ หนูดูแล <laughs> หนูดูแลอยู่แล้วแล้วก็มีครั้งหนึ่งที่เฮียเล่าให้หนูฟังอะแต่รายการเขายังไม่น่าจะออนใช่ไหม
อืมที่ <chuckles> ยังเก็บไว้ก่อน <chuckles> ครับครั้งนี้ก็ผมฝาก <chuckles> ฝากน้าครับฝากคุณแม่ฝากคุณน้าที่เป็นพยาบาลครับสั่งยาให้เฮีย
<laughs> ใช่ใช่ แล้ว
มีอาการลองโควิดบ้างไหมคะแต่ละคน
อ๋อลองโควิดลองโควิดจริง
ไม่รู้เหมือนกันก็น่าจะมีกระทบบ้างก็เดี๋ยวไปของสำหรับซีเดี๋ยวไปตรวจอีกทีหนึ่งว่าจะเป็นยังไงครับผมใช่
ของผมน่าจะมีแค่เสียงแหละครับ
แต่มันกระทบกับเสียงร้องไหม
แรกๆก็กระทบครับรู้สึกกังวลแล้วก็เครียดนิดหน่อยด้วยครับแต่ว่าช่วงนี้มันเริ่มดีขึ้นแล้วครับก็รู้สึกเริ่มสบายใจขึ้น
ล่าสุด รักแท้เวอร์ชันจีนออกมาเป็นไงบ้างคะกระแสตอบรับดีเลย
ใช่ครับ ดีดี <chuckles> ดีมากๆเลยครับก็ดีใจที่ทุกคนรอฟังเวอร์ชันจีนด้วยทั้งที่แบบเวอร์ชันไทยก็ปล่อยไปประมาณ2เดือนแล้วครับแต่ทุกคนก็ยังรอฟังเวอร์ชันจีนมาถึงตอนนี้นะครับแล้วก็คุณละครเรื่องคุณชายก็ใกล้จะจบแล้วด้วยเนื้อเรื่องก็เข้มข้นขึ้นมากๆเลยครับใช่ก็ฝากละครคุณชายด้วยนะครับแล้วก็ฝากเพลงรักแท้ด้วยครับทั้ง2เวอร์ชันเลย
นุนิวได้ดูกระแสบ้างไหมจากแบบแฟนๆ อะไรอย่างเงี้ยหลังปล่อย
ดูครับดูในทวิตเยอะมากๆเลยครับเลื่อนดูว่าเขารู้สึกว่าเขาคิดความคิดเห็นของแต่ละคนเป็นยังไงครับ
แต่ก็ happy ถือว่ากระแสตอบรับ
happy ดีดีเกินคาดเหมือนเดิมเลยครับ
ล่าสุดควงกันไปดินเนอร์เมื่อวานนี้
ใช่เมื่อวานนี้เลย
ครบรอบ2 ปี
ครบตาหนูฮะ 400K ครับผม 400K
ใช่ครับเป็นวันเดทที่
แต่บังเอิญตรงพอดีที่ว่าง
ตรงกับวันครบรอบ2ปีที่รู้จักกันพอดีครับ
ใช่
ไปดินเนอร์กันสองคนอ่ะ เห็นว่านุนิวเป็นสายเปย์เหรอคะเมื่อวานนี้
อ๋อ ก็ใช่ครับ <chuckles> เพราะว่าผมเป็นสายเปย์เมื่อวานดินเนอร์
อะไรนะ อ๋อหนูเปย์ฮะหนูเปย์
เพราะว่าตาถึงตาผมแล้วครับครั้งก่อนเฮียพาไปครับประมาณครึ่งปีที่แล้วแล้วก็ผ่านมาจนถึงตอนนี้ก็ที่ผ่านมาไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่ครับก็เลยยังไม่ได้ไปสักทีครับเมื่อวานก็มีเวลาแล้วแล้วก็ได้พาเฮียไปสักที
<laughs>
ครับ
ใช่จริงๆต้องแบบขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่แบบว่าเป็นกำลังใจให้แล้วก็เล่นแท็กครบรอบ2ปีด้วยครับผมก็ขอบคุณที่ทำโปรเจกต์ต่างๆแกลเลอรี่ต่างๆให้นะครับผมก็เข้าไปดูอยู่เสมอครับผมก็ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
2ปีแล้วมีอะไรพิเศษให้แฟนๆบ้างไหมคะ เตรียมมีอะไรพิเศษให้แฟนๆบ้างไหมคะ
2 ปีมีอะไรพิเศษให้แฟนๆ ก็จะเป็นไม่รู้สิเราก็เป็นเราครับผมก็จะเป็นตัวเองเป็นทำงานให้เต็มที่ตอบแทนแฟนคลับทุกคนนะครับผมเราก็อยู่แบบ happy มีความสุขอยู่กับดูมันดีอยู่กับหนูอะไรเงี้ยก็ feel
ครับความรักที่เรามีให้ก็ยังมีเยอะเหมือนเดิมเลยครับยังมีให้ทุกคนเยอะเหมือนเดิม
ใช่เพิ่มเติมคือแก้มอ้วง
อุ๊ยอาจจะมีแก้เป็นของขวัญพิเศษก็ได้ครับ
นิดหน่อยนิดหน่อย